สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูก้อยมาพักผ่อนนะคะ ที่พัทยานะคะ มาพักที่ Exquisite Pool Villa Pattaya นะคะ เป็นบ้านส่วนตัว แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะคะ บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลย อยู่ได้ ห้า ครอบครัวนะคะ มี ห้า ห้องนอน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า แต่ละห้องเป็นยังไง มีพี่ชายกับภรรยามาพักผ่อนด้วยนะคะ เป็นอาจารย์มาเปลี่ยนที่เขียน paper นะคะ อ่า นี่รถของเรานะคะ น้องเมดาด้วย ตอนนี้มาดูป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊ากำลังทำอะไรคะ
ปั๊มลง
กำลังปั๊ม
เอ๊ะระวังเด็ก
สูบลม <laughs> สูบลมยางให้ยูนิคอร์น เดี๋ยวเมดากำลังจะเล่นน้ำ คนอะไรสูบลมยังเท่ นี่นะคะภายในแล้วก็อาหารเราก็จะทำอาหารกันเองก็จะมี นี่นะคะมีมีครัวนะคะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ ก็นี่นะคะก็นี่ที่ทานอาหารเล็กๆ มีมุมเล็กๆ นี่เป็นมุมครัว นะคะ ก็เมื่อกี้ก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อพวกผลมงผลไม้มา บ้านใหญ่มากบอกเลย ตรงนี้เป็นมุมทานข้าวนะคะ ก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวน้องเมดาก็จะเริ่มเล่นน้ำแล้ว อ่ะน้องเมดาเข้ากล้องหน่อยลูก
นี่ไปหาแม่ก่อนนี่นี่นี่ระวังนะ
เราจะริมน้ำ
เล่นน้ำแต่ต้องมัดผมก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ก้อย
ไหนคะ มัดผมให้เรียบร้อยก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังเล่นไม่ได้ไหนชุดสวยไหมคะ ชุดสวย อ่ะอยู่กับ
นู่นแหละยังยิน
เล่นไม่ได้มากับแม่ก่อนป้าจอยฝากนิดนึง
กับ
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องข้างบนนะคะ ห้องข้างล่างก็มีสองห้องนะคะ แต่ห้อง master จะอยู่ข้างบน เดี๋ยวพาไปดูห้องข้างล่างก่อนนะ ห้องข้างล่างห้องนี้ก็
เด็กอยู่ใคร
ก็ไม่
ไหนเนี่ยก้อยอยู่นี่
อยู่กับพี่จอย อยู่กับพี่จอย นี่ห้อง ห้องเล็กนะคะ แต่ว่า ในห้องเล็กก็จะมี มีสระว่ายน้ำเล็กๆด้วยนะคะ เป็นแบบเอาไว้นวดตัว นี่นะคะ ใครที่ไม่ชอบขึ้นบันไดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ห้องนี้คือ อ๋อ อันนี้เป็นห้องน้ำ <laughs> นะคะ ข้างล่างก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะคะ ลองมาดูกัน เออห้องอีกห้องนึงอยู่ไหนคะป๊าป๊า มีห้องข้างหน้า คือห้องมันเยอะเกิน จำไม่ได้ เดี๋ยวมาดูนะ ห้องนี้ก็จะเนี่ยค่ะ ห้องนี้อยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะพามาดู นี่เลย แต่ละห้องใหญ่หมดอ่ะ เนาะ นี่ค่ะ เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูห้อง master ของก้อยกับพี่เจมส์ อันนี้มุม มุมบน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกคลิปนึงเนาะ เป็นห้อง master ก่อนก่อนนอนละกัน เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ขอว่ายน้ำก่อน บ๊ายบาย